ใส่กลางนับเลขก็มีกี่ตัวโล 5 6 10 15 20 25
เอ้า
30 35
40
40 45 90อยู่ที่90ต่อโลนะคะ90ต่อโล8อายุเอา80 85ถึง90งงกันหมดเลย85ถึง90นะคะ แบบนี้นะคะ นี่มันกุ้ง น้ำเคยเคี่ยวกุ้ง จากกุ้งที่ว่าเจียวทำเคยนะ มีไส้นะคะอร่อย มันกุ้งจำข้าวร้อนๆอ่ะจะอร่อยมากเลย หอยแครงมาแล้วนะคะ หอยนาราน หลังร้านมีนะคะ ไว้บริการลูกค้านะคะช่วงวันหยุดยาวนะคะ มาได้เลย jaypumhoiyai นะคะ ก็ฝากร้านเล็กๆไว้ด้วยนะ